ความคลาดเคลื่อนอาจจะเป็นเพราะว่า เราเองคือทางสภาปฏิรูปแห่งชาติเองเนี่ย ไม่คิดว่ามันจะเป็นข่าว ก็คือที่ได้นัดพูดคุยกับ สมาชิกสภาปฏิรูปด้วยกันเมื่อวาน อันนี้เป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่ที่อยากจะพูดให้ฟังซะก่อน เอ่อที่พูดคุยกันเมื่อวานนี้เนี่ย ตัวสำคัญวันนี้ได้ ทำเป็นเอกสารแจ้งให้กับที่ประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติได้ทราบแล้วเมื่อเช้า ส่วนที่หารือเมื่อวานนี้ เจตนาและที่มามันเนี่ยมันมาจากประเด็นที่ทาง คณะรัฐมนตรี ได้เสนอประเด็นที่จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวนี้เจ็ดประเด็นผลเกี่ยวข้องกับการทำงานของสภาปฏิรูปแห่งชาติโดยตรง ประเด็นหนึ่งก็คือ กระบวนการที่จะให้ คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยสามารถจะพิจารณากำหนดยืดเวลาที่จะพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญคือแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ย จาก หกสิบ วันออกไปอีกได้ไม่เกิน สามสิบ วัน ตัวนั้นก็เป็นเป็นตัวที่กระทบ จังหวะเวลาช่วงเวลาการทำงานของสปช.โดยตรง เรื่องที่สองก็คือประเด็นที่ มีการเสนอแก้ไขเพิ่มเติมในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว ให้วาระการทำงานของสภาปฏิรูปเนี่ยสิ้นสุดลงเมื่อเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งก็เป็นอันว่าตรงนั้นเองที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ในกรณีที่ เห็นชอบรัฐธรรมนูญ ร่างรัฐธรรมนูญนั้นที่สองเนี่ยสภาปฏิรูปแห่งชาติควรจะรู้พร้อมกัน ควรจะรู้ว่าว่าว่าด้วยกันนะครับว่าจะต้องปรับกระบวนการทำงานอย่างไรในช่วงเวลาที่เหลือเพราะฉะนั้นก็เลยใช้เวลา เมื่อวานนี้ช่วงเช้าเนี่ยหารือกันนอกรอบ แล้วก็ต้องเรียนว่าไม่ใช่ประชุมลับ แต่ว่ามันไม่ใช่การประชุมสปช.มันเป็นการปรึกษาหารือว่าจะทำงานยังไง ดังนั้น อยู่นะครับ แต่ยังไงก็ตามก็ราบรื่นแล้วก็ตกลงเป็นข้อสรุปสำคัญเนี่ย ขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้นิดนึงที่อธิบายให้ฟัง สามสี่ เรื่อง อย่างแรกทีเดียวรับทราบทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย ทุกคนก็เข้าใจตรงกันว่า เป็นช่วงเวลา เดียวกับที่สปช.เองได้กำหนดการทำงานไว้แต่เดิม พูดเองเป็นเรื่องสุดท้ายที่เข้ามาคือเรื่องการเข้าสู่อำนาจและระบบพรรคการเมือง ชุดกรรมาธิการของอาจารย์สมบัติ ขณะเดียวกันเมื่อ กรอบความคิดเสร็จเรียบร้อยก็ไปทำรอบสองก็คือแผนปฏิรูป แล้วที่เราพูดกันไว้แต่เดิมก็คือรอบสุดท้ายที่จะมีก็คือร่างกฎหมาย ถ้าบังเอิญแผนปฏิรูปนั้นมีร่างกฎหมายด้วย แผนปฏิรูปเนี่ยกำหนดไว้เดิมคือจะต้องส่งมาถึงตัวประธานสภา สามสิบ มิถุนายน ยังกำหนดเดิม ส่วนหนึ่งเสร็จแล้วก็ทยอยเข้าไป อย่างวันนี้ก็พิจารณาร่างพระราชบัญญัติผังเมือง ก็นี่ก็เป็นรอบสอง แผนปฏิรูปเสร็จไปแล้วด้วยเรื่องนี้ แผนปฏิรูปที่เสร็จ แล้วก็กำหนดส่ง สามสิบ มิถุนาตามเดิมเนี่ย ก็จะทยอยเข้าสภา เรากำหนดไว้เดิมว่าจะพิจารณาทั้งหมดแผนปฏิรูป สามสิบเจ็ด วาระเนี่ย ให้เสร็จ ก่อนหรือไม่ช้ากว่าวันที่รับร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งถ้าเขามีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ และถ้ากรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญขยายเวลาแก้ไขไปอีก สามสิบ วัน เราก็ยื่นได้อีก สามสิบ วัน แล้วเป็นอันจบแค่นั้น เพราะว่าเวลาช่วงหลังจากนั้นสมาชิกคงต้องไปอ่านรัฐธรรมนูญแบบคอยเลย แล้วแล้วแล้ววันรุ่งขึ้นก็จะมาเล่าให้ฟังว่า
คนเขาก็จะอยากดู
ว่าเป็นยังไง
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูโทรถาม
คือ เป็นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีทำงาน ทีนี้ต่อนิดหนึ่ง ก็คือประเด็น ประเด็นที่เป็นกุญแจสำคัญที่ ที่ตกลงสิ่งที่เราควรจะนำเสนอกับรัฐบาล เมื่อเราสิ้นวาระเนี่ย คือก่อนเราสิ้นวาระเนี่ย ว่าภารกิจที่มอบให้โดยรัฐธรรมนูญชั่วคราวที่เขียนให้เราทำเนี่ย เอ่อ เราจะส่ง คงจะส่งเป็น เป็นสามห่อ ห่อที่หนึ่งเนี่ย ก็คือเรื่องของหัวใจสำคัญที่เราเดินหน้ามาแต่ต้น คือวิสัยทัศน์และ และอนาคตภาพของประเทศไทย ซึ่งตัวนี้เป็นกรอบในการทำงานของการปฏิรูปที่มองเห็นอนาคตข้างหน้าเป็นจุดยืนตรงนั้นนะว่าปฏิรูปแต่ละประเด็นเนี่ยมันจะเข้าไปสู่อนาคตและวิสัยทัศน์ประเทศไทยที่เรามองนั่น กับอันที่สองก็คือวาระปฏิรูป สามสิบเจ็ด วาระ แล้วก็ เจ็ด วาระพัฒนาทั้งหมด ก็อาจจะมีการวิเคราะห์รวม แล้วก็เป็นอีกห่อหนึ่งเป็นแผนปฏิรูปประเทศไทยนะครับทั้งหมด แล้วชิ้นที่สามเนี่ยก็คือตัวกุญแจหลักที่สมาชิกสภาปฏิรูปเขามอบกันเมื่อวานเนี่ยว่าให้มาคิดเนี่ยว่ามันเป็นอะไรที่มันจะคลิก มันเหมือนกับว่าไขกุญแจตัวนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้ประเด็นปัญหาอื่นๆเนี่ยส่วนหนึ่งจะคลี่คลายไปเกือบจะอัตโนมัติ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะทำให้การคลี่คลายง่ายขึ้น ก็ตกก็มันมันเนื่องจากมันเปิดกว้างมาก เราถึงได้บอกได้ว่าคำถามบางประเด็นหรือบางอย่างเนี่ยมันไม่ควรจะไม่ควรแม้แต่จะคิด เช่นคุณอ่านหนังสือได้ไหม ได้ไปถามในประชามติ อันนี้ก็เป็นคำถามแต่ว่ามันไม่ไม่สมควรจะถาม หรือจะถามว่า ทำเสร็จส่งรัฐบาลเนี่ย คนก็ลืม สื่อเองยังลืมเลยว่าเรื่องนี้เราทำไปแล้ว แล้วก็บางอันเนี่ย มันไม่ได้ปรากฏชัดเป็นวาระปฏิรูป แต่มันเป็นข้อเสนอของสภาปฏิรูปแห่งชาติไปถึงคณะรัฐมนตรี รัฐมนตรีก็มีมติลงมือทำไปแล้วด้วยซ้ำ อย่างอย่างเรื่อง Solar Roof เนี่ยเป็นต้น หรือเรื่องอันดามันเนี่ย เราก็จะจัดเป็น เป็นวาระที่จะเรียกว่า เป็นช่วงเดือนของการนำเสนอ แผนปฏิรูป นะครับ ก็กล่าวว่าอยู่ในช่วง สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาเนี่ย แต่วันเวลาเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะดูรูปแบบ ความจริงก็มีเสนอว่า ทำหลายๆวัน วันละเรื่องไปเลย หรือวันละ สองสาม เรื่อง